ใส่ใจอ่านพระธรรมสุภาษิตชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ พี่น้องที่รักครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีนะครับ และวันนี้ครับผม Thanon Sophonwisan รับใช้พี่น้องนะครับ ไม่ได้สรุปพระคัมภีร์ในช่วงสุภาษิตตั้งแต่บทที่สิบมานะครับแต่จะยกบางข้อบางตอนเป็นข้อคิดและใคร่ครวญร่วมกันครับ พี่น้องที่รักครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้า สิบหกและสิบเจ็ดครับ นะฮะมีข้อพระคัมภีร์ที่น่าสนใจหลายข้อเลยทีเดียวเราไปดูด้วยกันครับ สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบสี่ครับอยากจะยกข้อนี้เพราะว่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจครับ ใจของคนที่มีความเข้าใจก็แสวงหาความรู้แต่ปากของคนโง่กินความโง่เป็นอาหาร ท่านที่รัก ใจของเรา จำเป็นต้องได้รับการบำรุงครับด้วยอาหารใช่ไหมครับแล้วอาหารใจคืออะไรครับ อาหารใจคือลักษณะชีวิตของเราที่มันเกิดขึ้นและหล่อหลอมจิตใจของเราเป็นคนทุกวันนี้ไงฮะ หนังสือที่เราอ่านนะครับเพื่อนที่เราคบดนตรีที่เราฟังร้านอาหารที่เราชอบไป ช่อง YouTube ที่เราชอบดู สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนผสมของอาหารด้านจิตใจครับ ดังนั้นเราควรจะใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะใช้อบรมจิตใจ มีอิทธิพลอย่างมากครับต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ทั้งหมดของเราฮะ ดังนั้นความปรารถนาที่จะแสวงหาความรู้อย่างแรงกล้าปรารถนาแสวงหาความจริง นั่นเป็นเครื่องหมายของสติปัญญานะครับพี่น้องที่รักครับ ในข้อสิบห้าครับสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบห้า ได้บอกไว้ว่า วันทั้งสิ้นของคนก็ทุกข์ใจก็เลวร้าย แต่ใจร่าเริงมีงานเลี้ยงต่อเนื่องกัน ทัศนคติของเรานะครับ เป็นตัวกำหนดบุคลิกภาพของเรา เป็นตัวกำหนดแนวความคิดวิถีชีวิตทุกอย่างเลยฮะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ภายในเราฮะภายในเราคือความคิดจิตใจความรู้สึก มันเป็นตัวกำหนด ในสิ่งที่เราแสดงออกมาเป็นผลลัพธ์ครับ พี่น้องต้นไม้ต้นหนึ่งที่จะมีผลไม้ที่มีรสชาติหวานอร่อยกลมกล่อมเนี่ย เกิดจากอะไรครับเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ใต้ดินนะ แร่ธาตุสำคัญต่างๆ ที่เหมาะสมกับต้นไม้นั้นและมันดูดขึ้นไปบำรุงเลี้ยงลำต้นกิ่งก้านสาขาใบ ดอกและผล จึงออกมาเป็นผลใช่ไหมที่อร่อยอร่อยชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับสิ่งที่มองเห็นจากภายนอกเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นภายในดังนั้น ทัศนคติจึงมีความสำคัญที่สุดต่อการตอบสนองต่อ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราครับ ถ้า หากให้จิตใจของเรานะครับต้องการมีความร่าเริง เราจะต้องเติมเต็มจิตใจของเราด้วยกันอะไรฮะ คิดถึงสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่บริสุทธิ์ เติมสิ่งที่ดีๆเข้าไปในจิตใจของเรา นี่เป็นเคล็ดลับครับของผู้ยิ่งใหญ่อย่างอาจารย์เปาโล ที่เมื่อเขาต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากถูกจองจำนะครับ แล้วก็ประสบภัยพิบัติมากมายในชีวิต แล้วเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์เปาโลครับ อาจารย์เปาโลก็ ยังสามารถเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะครับด้วยทัศนคติที่บวกอย่างมากเลย นะพี่น้องครับ ดังนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกัน เคล็ดลับที่ให้พวกเรา เมื่อเราจะต้องเผชิญต่อสู้ดิ้นรนกับความทุกข์ยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ให้กลับมาดูครับว่าเรานั้นน่ะ ตอบสนองต่อสถานการณ์ ที่มันติดลบยังไงสถานการณ์ที่ย่ำแย่ยังไง นะครับ เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ เราคิดแง่ลบแง่ร้ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ ทำไม่ได้ แก้ไม่ทัน ลำบากแน่ ซวยแล้วเราไปต่อไม่ได้ ฝนตกรถติด แย่ไปหมดทุกอย่างแล้วก็โทษทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา พี่น้องครับหากพินิจพิเคราะห์พิจารณาการตอบสนองแล้วต้องย้อนกลับไปดูครับว่า เราเอาอะไรบำรุงบำเรอจิตใจและความคิดของเราฮะ เรากำลังให้จิตใจของเรากำลังรับประทาน นะครับของบูดเข้าไปทางอารมณ์อย่างนั้นหรือเปล่าครับ พี่น้องครับถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะ ความคิดและทัศนคติแบบนี้นะครับไม่สามารถช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราดีขึ้นได้ครับ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราตระหนักรู้ว่าเรากำลังมีทัศนคติที่ผิดต่อสถานการณ์ที่ติดลบ ให้เราเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ขอพระเจ้าช่วยเรา นะครับเริ่มต้น อินพุต ข้อมูลเข้าไปใหม่ครับ อินพุต ข้อมูลเข้าไปใหม่ อินพุต ข้อมูลที่เป็นความจริงฮะ อินพุต ข้อมูลที่มันเป็นความบริสุทธิ์ที่ทรงพระคุณเป็นสิ่งที่น่ารักเป็นสิ่งที่ดีเข้าไปในชีวิตเรานั่นแหละครับ นั่นฮะจะเป็นจุดเริ่มต้นครับ เริ่มต้น ชีวิตใหม่ฮะ เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายในด้วยการอินพุตความจริงสิ่งดีนะครับพระคำพระเจ้าเข้าไป เราจะพบสิ่งใหม่และการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง นะครับ ในข้อ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับได้พูดถึงวิถีของคนเที่ยงธรรม นะครับมีความราบรื่น แต่ คนเที่ยงธรรมนั้นนะครับไม่ปรารถนาที่อยากจะอยู่ท่ามกลางความเกลียดชังคนเที่ยงธรรมไม่อยากจะไม่ปรารถนาจะอยู่ท่ามกลางความแตกแยกไม่อยากอยู่ท่ามกลางความ เกลียดคร้านด้วยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างปัญหา นะครับ สิ่งที่พูดมานั้นเป็นปัญหาของคนอธรรม แต่ไม่ได้เป็นปัญหาของคนชอบธรรมเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบกับคนที่ มีความอธรรม แต่คนชอบธรรมเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นชีวิตจึงมีความราบรื่นครับ ดังนั้น คนอธรรมต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้ครับ ความเกลียดชัง ความแตกแยกกันทะเลาะวิวาท ความเกลียดคร้าน อันนั้นเป็นหนทางแห่งความวิบาก นะครับ หนทางวิบากเลยของคนอธรรม แต่คนชอบธรรมนั้นจะดำเนินอยู่ในความราบรื่นที่ปูไปด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าครับ สุภาษิตบทที่สิบหกครับ อยากยกตัวอย่างข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ มาคิดด้วยกัน ในข้อหนึ่งบอกว่าแผนงานความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านั้นให้ลิ้นกล่าวคำถูกต้อง หมายความว่าผลของแผนงานนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วทำไมจะต้องวางแผน นะทำไมจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรฮะ คิดอีกอะฮะ ในเมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงมีพระประสงค์อยู่แล้วเนี่ย ทำไมเราต้องคิดเราต้องวางแผน แต่พี่น้องที่รักครับ พระประสงค์ของพระเจ้านั้น เป็นการร่วมมือกันระหว่างพระองค์ครับ กับเราฮะ เรา มีส่วนในเรื่องของความเพียรความพยายาม แต่พระเจ้าพระองค์ทรงควบคุมฮะพระเจ้าทรงควบคุมและครอบครองทุกอย่างไว้ จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากนะครับที่บางคนบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวพระเจ้าก็ทำเองเดี๋ยวพระองค์ทรงทำให้พี่น้องครับพระองค์ต้องการทำให้เรานั้นมีความเพียรพยายาม แต่การครอบครองเหนือทุกสิ่งนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงควบคุมอยู่ครับพระเจ้าทรงต้องการให้เราใช้ความคิดความพยายามความถ่อมใจด้วยนะครับที่จะขอคำปรึกษาคำชี้แนะจากผู้อื่นรวมทั้งการวางแผน แต่ท้ายที่สุดครับผลลัพธ์นั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าครับเมื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า นั้นจงขอการทรงนำจากพระเจ้า เมื่อเรานั่งลงวางแผน จงทำตามแผนนั้นครับแล้วก็วางใจพระเจ้า ว่า ถ้าเป็นพระเมตตาพระองค์พระองค์จะทรงให้แผนนั้นสำเร็จครับ ต่อมาครับใน ข้อที่สองครับบอกว่า ทางทั้งสิ้นของมนุษย์นั้นก็ดูบริสุทธิ์ในสายตาของเขา พี่น้องครับผู้คนเองเนี่ย ทุกคนเลย สามารถคิดหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองได้เสมอ เพราะว่า คนเรานะครับ ไม่มีมาตรฐานตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด เรามักจะบอกเข้าข้างตัวเองเสมอว่าเราถูกเสมอครับ ดังนั้นก่อนที่จะลงมือวางแผนทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องถามถามสามคำถามนี้กับเราก่อนครับก่อนที่เราจะทำสิ่งใด ถามตัวเองก่อนว่า แผนงานที่เราวางไว้นั้นน่ะ นะ สอดคล้องกับความเป็นจริงของพระเจ้าหรือไม่ นะ ถ้าสอดคล้องกับความเป็นจริงของพระเจ้าแล้ว ถามต่อไปครับว่า มันจะเป็นไปได้ไหมในสภาพชีวิตจริง เอาละ ถ้ามัน สอดคล้องกับความเป็นจริงของพระเจ้า นะครับแล้วก็สามารถ เป็นไปได้ในสภาพความเป็นจริงแล้วนะครับ ถามต่อไปครับ ท่าทีของเรา กับการทำงานชิ้นนี้เนี่ย เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า นะพี่น้องครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับพระวิญญาณจะบอกเราฮะพระวิญญาณจะบอกเราเลยถ้าสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงโปรดเมตตากระตุกใจเราไม่ให้เราทำสิ่งนั้นนะครับแล้วสิ่งนั้นจะไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพี่น้องครับถ้าหากไม่เข้าสาม เอ่อเข้าหลักเกณฑ์ทั้งสามทั้งสามหลักเกณฑ์นี้นะครับพี่น้องครับ อย่าเพิ่งทำ แต่ถ้าเข้าทั้งสามหลักเกณฑ์นี้คือหนึ่งสอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าสองเป็นไปได้ในสภาพชีวิตจริงสามพระเจ้าพอพระทัยแน่นอนทำเลยครับแล้วพระเจ้าจะทรงรับรองในงานของเรา นะฮะ ต่อมาครับเราคิดด้วยกันครับในสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามบอกว่า จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระยาเวห์แล้วแผนงานของเจ้าจะรับการสถาปนาใช่แล้วครับพี่น้องครับเรา เอางานของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและสถาปนาให้พระองค์ทรงสถาปนาให้ แผนงานเหล่านั้นได้เกิดขึ้นเป็นจริงพี่น้องครับ ถึงแม้เราจะบอกว่าอย่างนี้แต่ก็มีความเข้าใจผิดเรื่องการมอบสิ่งที่เราทำไว้กับพระเจ้าในหลายรูปแบบนะครับบางคนนะครับ มอบงานให้กับพระเจ้าแต่ว่า ปากของเขาเนี่ย นะครับ เอ่อหมายความว่า ปากมอบให้กับพระเจ้าบอกว่ามอบให้พระเจ้าแต่จริงๆแล้วไม่ได้มอบครับมอบแต่ปาก อันที่สองครับต่อมาครับบอกว่าโอ้มอบให้กับพระเจ้านะครับ ให้พระเจ้าทำเลยได้ทำเพื่อพระเจ้าแต่แท้จริงเบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว ทำเพื่อตัวเองครับ บางคนก็มอบงานให้พระเจ้าทำก็บอกโอ้พระเจ้ามอบให้พระองค์เลยนะให้พระองค์ทรงเป็นคนที่ดูแลผลประโยชน์เลยทุกอย่างที่ได้มาถวายพระเจ้า นะครับ แต่มันเป็นแค่ ชั่วคราวเท่านั้นครับเป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น แต่พอ ต้องการผลประโยชน์จากงานนั้นแล้วนะครับ ก็ดึงกลับมาฮะดึงกลับมาเป็นประโยชน์ผลประโยชน์ของตัวเอง นะ พี่น้องครับบางคน มอบงานให้พระเจ้ามอบทุกสิ่งให้พระเจ้าอย่างเต็มใจครับ โดยตัวเองไม่สงสัยเลยว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไร พี่น้องครับ โดยแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องรักษาสมดุลนะครับระหว่าง ความไว้วางใจพระเจ้า แล้วเราก็ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าใช่แล้วครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระเจ้า ส่วนของเราเราทำงานทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลังของเราครับ ความเราต้องพยายามทำในสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเล้าใจเราให้เราวางแผนนั้น แล้วเราก็มอบแผนงานนั้นให้กับพระเจ้าเมื่อเรามอบแล้วเราทำให้เต็มที่ครับ ทำให้เต็มที่เพื่ออะไรครับไม่ใช่ไม่ไว้วางใจพระเจ้านะครับแต่เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า นะครับ อีกสักข้อหนึ่งครับข้อนี้น่าสนใจครับในข้อสามสิบเอ็ดครับบอกว่า ผมหงอกเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีนะครับของคนชราใช่ไหมครับพี่น้องครับผมหงอกนั้นเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีจริงๆเพราะว่า ผมหงอกที่ได้มานั้นนะครับ ได้มาโดยชีวิตอันชอบธรรมพี่น้องผู้อาวุโสน่ะมีผมหงอกใช่ไหมครับอยากจะบอกว่า คนยิวหรือคนฮีบรูเนี่ย คนที่มีผมหงอกแสดงว่าเขามีอายุยืนยาวนานใช่ไหมครับ คนที่มีอายุยืนยาวนานแสดงว่าคนนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าครับ นั้น ผมอยากจะบอกว่า คน ที่เป็นผู้อาวุโสมีอายุมากเป็นเรื่องที่ดีครับ ในขณะที่คนหนุ่มสาวก็ได้ชื่นชมกับความแข็งแรงของผู้อาวุโสของคนชราใช่ไหมครับ ส่วนคนชราเอง ก็ชื่นชมยินดีในประสบการณ์ชีวิตของเราครับ สติปัญญาต่างๆที่ได้รับ นะจากการดำเนินชีวิต ผ่านร้อนผ่านผ่านหนาวผ่าน สุขผ่านทุกข์นะครับทางที่ราบรื่นทางวิบากทางทุรกันดารทางที่อุดมสมบูรณ์ผ่านมาหมดแล้วครับ ดังนั้น ผมหงอก จึงไม่ใช่เครื่องหมายของความน่าอับอายที่ต้องปกปิดไว้นะครับ แต่ผมหงอกนั้นเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรี ที่พระเจ้าพระองค์ทรงอำนวยอวยพระพรแก่ผู้อาวุโสครับ ที่สามารถผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆมาอย่างมากมายอย่างโชคโชนและสามารถบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตนั้นเป็นพระพรต่อลูกหลานต่อไปด้วยพี่น้องครับวันนี้เรามาถึงจุดนี้ เรามาโดยพระคุณครับ เมื่อพระเจ้าทรงเมตตาให้เรามีอายุยืนยาวนานจนสามารถรับเบี้ยเลี้ยงของรัฐบาลได้นี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมหงอกที่อยู่บนศีรษะเรานั่นคือศักดิ์ศรีที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราครับพี่น้องครับดังนั้น ลูกหลานเหมือนกันนะ เด็กๆรุ่นใหม่เหมือนกันเวลาพี่น้องไปคุยกับผู้อาวุโสไปติดต่อประสานงานหรือไปดูแลเทคแคร์ผู้อาวุโส อยากให้พวกเรา ปฏิบัติต่อผู้อาวุโสด้วยความเคารพอย่างมากครับเพราะท่านทั้งหลายนั้น มีประสบการณ์นะครับชีวิตมากมายยิ่งกว่าเราพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตท่านมากมายยิ่งกว่าเรา นะครับท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา คำตักเตือนของท่าน มีคุณค่าอย่างมากดังนั้นเราต้องควรจะฟังด้วยนะครับ สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดนะครับในข้อสามครับน่าสนใจครับ พูดถึงการทดสอบครับ ทองคำและเงินถูกทดสอบด้วยไฟใช่ไหมครับแต่ชีวิตคริสเตียนนั้น ถูกทดสอบจากพระเจ้า เพราะว่า พระเจ้าพระองค์ทรงใช้การทดสอบนั้นเพื่อให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราครับและนำสิ่งนั้น นะครับที่เป็น อุปสรรคต่อการไว้วางใจอย่างสมอย่างสมบูรณ์น่ะที่มีต่อพระเจ้านะครับเอาออกไปฮะ เหมือนกับ ที่ช่างนะครับหลอมทองคำและหลอมเงิน หลอมเงินเนี่ยต้อง ใช้ความร้อนสูงมากครับที่จะทำให้ทองคำและเงินบริสุทธิ์เพราะว่าเวลาหลอมแล้วนะครับพวก โลหะที่ไม่ใช่ทองคำมันจะลอยขึ้นอยู่ข้างบนครับและปล่อยตัวให้เย็นแล้วก็ขัดออกฮะ ชีวิตคริสเตียนเหมือนกันครับ พระเจ้าใช้ปัญหาอุปสรรคและบททดสอบในการชำระชีวิตให้บริสุทธิ์ครับ เปโตรกล่าวว่า สิ่งเหล่านี้มีมาเพื่อพิสูจน์ว่าท่านเป็นคนที่มีความเชื่อแท้ความเชื่อนี้ล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำซึ่งเสื่อมสลายไปไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์ด้วยไฟความเชื่อนี้ก่อให้เกิดคำสรรเสริญเกียรติและศักดิ์ศรีเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาปรากฏดังนั้นพี่น้องครับเมื่อความยากลำบากปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเราเราต้องตระหนักว่าพระเจ้าทรงใช้สิ่งเหล่านี้ครับหล่อหลอมความเชื่อและชำระจิตใจของเราครับ ต่อมาครับข้อยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดน่าสนใจครับ พูดถึงเรื่องคำพูดครับ นะ คนที่มีความรู้ความเข้าใจจะสามารถยับยั้งชั่งใจและคิดก่อนพูดได้เสมอครับ ซึ่งพระธรรมสุภาษิตเองก็เน้นผลดีหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องการพูดน้อยฮะ พี่น้องครับ เราควรสงบปากสงบคำเพราะว่า ถือเป็นหนทางที่ดีที่สุดครับ หากเรา ไม่มีอะไรจะพูด เราควรพูดไหมครับไม่ควรพูดครับ การที่เราพูดน้อยการที่เราฟังเยอะ นะมันทำให้เราหนึ่งฮะทำให้เราดูฉลาดครับ สองครับ ทำให้เรา เปิดโอกาสที่เราจะได้ฟังและเรียนรู้จากคู่สนทนาของเรา สามครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ที่เรา จะไม่พูดอะไรเลยฮะ พี่น้องครับ ดังนั้นเราควรจะหยุดนิ่ง ฟัง นะครับ เพื่อเราจะได้รับแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญ นะครับเราสามารถกลั่นกรองได้ครับจากนั้นเราฮะเราก็จะพูดแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญ นะครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับนี่คือข้อคิดบางประการนะครับ จากบางข้อนะครับในพระธรรมสุภาษิตนะครับตั้งแต่บทที่สิบห้า สิบหกและสิบเจ็ดนะครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับเราได้ข้อคิดแล้วและวันพรุ่งนี้ครับเราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ